เรียกว่าเป็นกระแสฮือฮาสนั่นโซเชียลตั้งแต่วันแรกที่ปล่อยโปสเตอร์อย่างเป็นทางการ ล่าสุด จี ดี เอช ร่วมมือกับ Billkin Entertainment และ พี พี Krit Entertainment จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่กับภาพยนตร์แนว คอมเมดี้เรื่องเยี่ยมที่ทุกคนรอคอย ซองแดงแต่งผี บอกเล่าเรื่องราวของเม่นโจรกลับใจที่ผันตัวเป็นสายตำรวจ ดันเผลอไปเก็บซองแดงที่หล่นอยู่ จนทำให้เขาต้องเข้าพิธีแต่งงานกับผีตีตีที่ตายอย่างปริศนา ด้วยเหตุนี้เรื่องราวสุดป่วนของคนกับผีจึงเกิดขึ้น พร้อมภารกิจสำคัญในการตามสืบหาอุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตตีตี เพื่อส่งให้เขาไปสู่สุคติ ซึ่งงานนี้ได้สองนักแสดงนำบิวกิ้นพุทธิพงษ์อัศรัตนกุล พีพีกฤษฏ์ อำนวยเดชกรโคจรมาเสิร์ฟเคมีดีต่อใจพร้อมเสริมทัพความสนุกด้วยนักแสดงที่มาร่วมสร้างสีสัน ปิยมาศมนยกุล รัศมีแขฟ้าเกื้อล้นผ่านฝีมือของผู้กำกับคนเก่งหมูชยนพบุญประกอบจาก เฟรนโซนระวัง สิ้นสุดทางเพื่อน produce โดยผู้สร้าง พี่มาก พระโขนง โต้งบรรจงปิสันธนกูล และตั้มวีรชัยใหญ่กว่าวงแถมงานนี้กระแสยังมาแรงจนส่งให้แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซองแดงแต่งผี press con พุ่งทะยานขึ้น X Trend อันดับหนึ่งของไทยอีกด้วย โดยเริ่มต้นออกสตาร์ทความสนุกกันด้วยพิธีกรอารมณ์ดี เจนนี่ปาหนันกล่าวทักทายแขกผู้มีเกียรติพร้อมทัพสื่อมวลชน พร้อมเชิญโปรดิวเซอร์คนเก่งโต้งบรรจงและผู้กำกับหมูขึ้นเวทีมาร่วมพูดคุยถึงไอเดียและที่มาที่ไปขององค์การทำภาพยนตร์เรื่องนี้ จากนั้นก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับการเปิดตัวอย่าง trailer ภาพยนตร์ให้ได้ชมกันเป็นครั้งแรก ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาได้อย่างมากเลยทีเดียว ก่อนจะถึงคิวเปิดตัวด้วยซีนที่เป็นภาพจำของหนังเรื่องนี้ กับซออตอที่บิวกิ้นเดินมาหยิบซองแดงที่ตกอยู่กลางเวที และทันใดนั้นพีพีที่รับบทเป็นผีตีตีปรากฏตัวออกมาทักทายเชอาไฮคุณสามีในเรื่องอย่างบิวกิ้น พร้อมกับการพูดคุยถึงคาแรคเตอร์ที่ได้รับและความท้าทายในการทำงานครั้งนี้ ต่อด้วยคิวของสองนักแสดงคุณภาพปุ๊ปิยมาศ รัศมีแขที่มาเสริมทัพสนทนาถึงเบื้องหลังความสนุกสนานในการทำงานร่วมกัน ก่อนปิดท้ายงานด้วยการถ่ายภาพร่วมกัน นำโดยคุณจินาโอสถศิลป์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท จี ดี เอช ห้าห้าเก้า จำกัด ทีมผู้บริหารจาก Billkin Entertainment และ พี พี Krit Entertainment รวมถึงพาร์ทเนอร์ ผู้กำกับ โปรดิวเซอร์ และทีมนักแสดงมาเตรียมเปิดซองแดงรับแรงกระแทกความฮาไปกับภารกิจสุดมันและมิตรภาพสุดจิ้น ใน ซองแดงแต่งผี วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์